จากโจทย์ครับ ถ้าเราวาดรูปนะ เราบอกว่านักเรียนคนหนึ่งครับ มองเห็นยอดเสาธงใช่ไหมครับ มุมเงย 60 องศาครับ ตรงนี้เด็กนะครับ มองมุมเงย 60 องศา เห็นเสาธงนะ ปรากฏว่าเมื่อเดินไป 20 เมตรครับ ปรากฏว่าเดินเลยเสาไปเลย แสดงว่าเดินไปเรื่อยๆเลย เอาเลยแล้ว อันนี้คือ 20 เมตรครับ แล้วก็มองเสาธงกลับมาอีกรอบนึงครับ เป็นมุมเงยนะ 30 องศาครับ อยากรู้ว่าเสาธงนี้สูงเท่าไหร่ โอเค ก็ งั้นพี่แยกอย่างนี้ได้ไหม 20 เมตรนะครับ มันคือทั้งหมดถูกปะงั้นพี่ขออนุญาตเปลี่ยนเนาะ ให้นี่เป็น x ครับ งั้นที่เหลือตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ 20 ลบ x ถูกปะ ตามที่เราเคยคุยกันครับ เราบอกว่าถ้าวาดรูปเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ มันต้องมีองค์ประกอบของสามเหลี่ยมมุมฉากปรากฏอยู่ ซึ่งพบว่ามีครับ และมีทั้งหมดอยู่ 2 รูป ถูกไหม มีรูปทางฝั่งซ้ายสีน้ำเงิน ทางฝั่งขวาสีแดงนะฮะ เราบอกว่างั้นเราก็ทำการขยายถูกปะ งั้นพี่เอาสามเหลี่ยมซ้ายมือกันนะ พี่วาดของเราครับ วาดสามเหลี่ยมตามของวาดสามเหลี่ยมของเรานะ วาดตามเชฟทางฝั่งซ้ายมือครับ มุม 60 อยู่ล่างซ้ายอยู่ด้วยครับ อันนี้มุม 30อ่าฮะ งั้นอันนี้มุม 30 ด้วยนะ ความยาวด้านครับให้เห็นตามที่เราจำมาได้นะ ก็เป็น1รูท3 2ครับ เสร็จแล้วขยายใช่ไหม ขยายครับ งั้นพี่ขยายด้านหนึ่งนะครับ ที่พี่เห็นนะ 1 ขยายจนเป็น x ครับ แสดงว่ามันขยายเพิ่ม x เท่า ถูกปะ ขยายเพิ่ม x เท่าปุ๊บ งั้นคูณ x ให้หมดครับ 1 คูณ x ก็ได้ x ครับ รูท3คูณ x ครับ งั้นส่วนสูงตรงนี้ คำนวณและได้รูท 3x ครับ 2 นี่ต้องคูณด้วยนะ ได้ 2x ครับ แต่ดูแล้วน่าจะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ถูกปะโอเค ต่อมาครับ ดูสามเหลี่ยมทางฝั่งขวานะ สามเหลี่ยมฝั่งขวาครับ วาดเชฟตามโจทย์ครับ มุม 30 อยู่ล่างขวาครับ งั้นขออยู่ด้วย มุมที่เหลือ 60 องศา คือตรงนี้ 60 องศา ความยาวด้านเขียนตามที่เราจำมาได้ครับ ตรงข้าม 30 เป็น 1 ครับ รูท3แล้วก็ 2 ถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ย หนูก็ทำเหมือนเดิมครับ ขยาย แต่มันแล้วแต่หนูไงว่าจะขยายเป็นใคร หนูจะบอกว่า เฮ้ย รูท3ขยายเป็น 20ลบ x ก็ไม่มีใครว่า โอเคปะแต่ถามพี่ ถ้าพี่จะเอาง่ายๆ พี่นำว่าด้านนี้ดีกว่า 1 ครับ ขยายจะเป็นรูท 3x แสดงว่ามันต้องคูณอะไรเพิ่ม 1 ไปเป็นรูท 3x ได้ ต้องคูณด้วยรูท 3x แสดงว่ารูปนี้ครับ เป็นรูปนี้ครับ มันขยายเพิ่มรูท 3x งั้นเอารูท 3x คูณทุกด้าน ถูกไหม2ครับ คูณด้วยครับ 2 คูณรูท 3x ก็เลยเป็น2รูท 3x และตัวนี้คูณด้วยครับ รูท3คูณ รูท 3x ครับ ได้เป็น 3x ทันปะเอาใหม่นะ รูท 3x ครับ คูณเพิ่มด้วยรูท 3x โทษเอาใหม่ไม่ใช่ ความยาวได้คือรูท3ถูกไหมคูณด้วยที่อัตราการขยายมันคือรูท 3x งั้นคูณเสร็จปุ๊บต้องได้เป็น 3x ครับ งั้นด้านนี้ครับถ้าขยายจะต้องทำให้ความยาวนี้มันเป็น 3x ครับ เลยปรากฏว่าอ้าวตกลงจะเป็น 3x หรือจะเป็น 20 ลบ x คำตอบคือก็มันเท่ากันนี่ ก็จะจับเท่ากันเลย โอเคปะงั้นข้อสรุปคือ 20 ลบ x ครับ เท่ากับ 3x ย้ายข้างเป็น 4x เท่ากับ 20 ครับ x ก็เลยเป็น 5 ครับx เป็น 5 ไม่จบนะ เพราะว่า x คืออะไร x คือแค่ความยาวตรงนี้นะ ซึ่งโจทย์ไม่ได้ถามด้วย โจทย์ถามมาความสูงของเสาธงครับ ความสูงธงมันสูงรูท 3x ครับ งั้นต้องเอา 5 ไปคูณรูท 3ครับ งั้นความสูงจะเป็นรูท 3คูณ 5 ครับ ก็รูท 3มัน 1.732 อ่ะ ถูกป่ะ คูณ 5 เท่าไหร่ไม่รู้เลยอ่ะ 515 5735 น่าจะเป็น 8 กว่าๆเกือบ 9 ครับตอบข้อ 2